นี่ครับวันนี้มาอยู่กับผม เกม Warz-Z นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ After เถ่า Z นะครับก็ ยังไงอะ เข้าเกมมาก็สมัครมาก็จะมีให้เราอัพ skill ก็มีสามช่องนี้นะ ที่เราต้องอัพถ้าสร้างปุ๊บมันจะ ไม่อัพให้เรานะเราต้องไปอัพเองอ่า เอาอะไรดี The best The best ไม่เอา The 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 อะไรดี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงแล้ว ไม่ได้ดิไม่ได้
เอาอะไรดี
ลงไปแล้วลงไปแล้วรอบนึง
เอาอะไรดีอะ
เดี๋ยว
U F L แล้วกัน
ของก็ได้
U F L ไม่ได้ เอาเป็น M T A แล้วกัน อ้าวไม่ได้อีกไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้
S อ่าสร้างชื่อตัวเดียวได้เนาะ ก็ปึ๊บเนี่ยเห็นปะ เราต้องมาอัพเองไม่งั้นเราจะดูดไม่ไวเหมือนคนอื่นเขานะ แล้วก็ เนี่ย เอาไป อ่ะ แค่นี้ก็พร้อมบวกแล้วก็ตามผมมานะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มลิงก์อะไรไว้ให้ก็เนี่ยตามนี้ก็ให้ ถามแอดแล้วแอดบอกสิบกล่องได้ครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้เลย ใน ไอ้นี่ ใต้ล่างคลิปก็ตามผมมาได้สิบกล่องวันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องให้ดูว่าได้อะไรมั่งเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าละก็ไม่น่ามีคนเล่น ไปแล้วเราเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นของโปรโมชั่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่า หลังจากโปรโมชั่นนี้ไปเขาแอดเขาจะเอามาแจกหรือเปล่า อันนี้ต้องดูอีกทีนะครับผม ก็เข้ามาเซิร์ฟนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก เอ่อแล้วเซิร์ฟนี้เป็นแนวแฟนตาซีนะครับผมเป็นแนว แฟนตาซีไม่ซ่อนเพชร ไม่ซ่อนเพชร เท่าเทียมแน่นอนครับผม นะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสิบกล่องกัน ยี่สิบกล่องกัน ว่าจะได้อะไรมั่ง ใส่เป่าไม่ได้กดใส่แบบนี้นะกดนี่ครับผม เผื่อใครยังไม่รู้ <coughs> แล้วก็ มาเดี๋ยวเราเปิดชิ้นแรกด้วยตัวเอาวะ ปืน ตัว อ่าปืนของดีออกละ ออกมาหนึ่งชิ้นแล้วครับผม ปึ๊บ ว้า หัวดีออกมาแล้ว สองหมื่น อ้าว ตัวด้วย
นั่นมันนี่อะไรเวดิ้งเหี้ย
ปั๊บ หัว โอ้โห ตัวรีเจน ถึกต่างกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูความถึกนะว่า ใครถึกเท่าไหร่ เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวจะให้ดูความถึก ป่ะ เราจะสุ่มเปิดกัน ว่าจะได้อะไรบ้าง
คุณนี่ประมาณคุณนี่ปล่อยๆ
หมด ยี่สิบกล่อง หมดแล้ว อุ๊ย โอ้โห ได้มาสามหัวเลย
เวทชวนเวเวดิ้งมากูก็ปล่อยๆ
อืม ของก็ตามนี้เลยครับผม ที่ผมได้มา ยี่สิบกล่องนะ ตามนี้เลย ยี่สิบกล่อง ได้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเซตแรกเลย อ่ะ แล้วก็สมัครมาถ้าใครยังไม่ได้ของหรือไม่ได้กล่องก็จะได้เป็นเซตนี้นะ ความเทคก็เท่านี้แหละ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ดูว่าความถึกมันเท่าไหร่ อ่ะ นี่ ร้อยสามสิบ damage ร้อยสามสิบ อ่า ความถึก แปดสี่จุดศูนย์ ตัวก็ถึก แปดสี่จุดศูนย์ อ่า เรามาดูเซตนี้ดู เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ่า แปดสี่ แปดสี่เท่ากันเหรอ ปรับแล้วเหรอ ไม่รู้เด็ก แปดสี่เหรอ ใช่เปล่า บั๊กเปล่าวะ แปดสี่ damage สามห้า ก็เซตนี้ดีกว่า เซตนี้ดีกว่านะ ดีกว่าเซตนี้ เฮ้ย damage มันเท่าไหร่วะ ร้อยสาม เออ ใช่ เซตนี้ดีกว่า เซตนี้ดีกว่า
โอ้แม่งเอ้ย
เราเก็บไป นี่ เซตแจกก็ damage ร้อย ถึก เจ็ดห้า ตัวถึกเจ็ดห้า หัวตัวเจ็ดห้า ก็สองเซตนี้ก็ดูไปแล้วเนาะ ก็เหลือเซต เขียว เซตที่เขาเรียกว่าหมื่นหมื่นหมื่นเขียว ผมก็เพิ่งมาเล่นวันนี้ หมื่นเขียวถึกเท่าไหร่ แปดเก้า damage สี่สิบ ก็เป็นซองนะ เป็นซอง ก็เดี๋ยวเราไปลองยิงดีกว่าว่า เออ มัน มันไม่มีคนเล่นนะดิ เออ แค่เนี้ย มันไม่มีคนเล่นอ่ะ เพราะว่ามันดึกแล้วอ่ะ แต่ตอนเช้านี่คน โอ้ยเยอะนะ ผมบอกให้ แต่เรา ผมไปลองมาแล้วนะ ว่า อ่า ปืนเนี้ย ปืนพวกเนี้ย มันยิงเข้าหัวสองเม็ดนี่ ถึงกับเดี้ยงเลยนะ ก็กระสุนเกาะกลุ่ม เป็นบางบางนัดที่จะเกาะกลุ่มแต่ผมยิงให้ดู อ่ะเอามาห้าใหม่ เดี๋ยวยิงให้ดูทุกปืนเลย เห็นปะ บางทีก็เกาะกลุ่มบางทีก็ไม่เกาะนะเห็นปะ ลูกแรกจะเกาะนะ โอ้ถ้ายิงทีละนัดนี่เกาะกลุ่มนะเออ เออยิงทีละนัดเกาะกลุ่มแต่ถ้ายิงแบบ อืมสมจริงดีนะได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเซตนี้กันต่อ ปืนดีดอยู่นะ ถามว่าดีดไหมผมผมว่าดีด ดีดดีดดีดปืนดีด แต่ไม่ไม่ได้ดีดหนักขนาดนั้นนะดีดพอแบบเล่นได้ดีดเล่นได้ เออไม่ได้ดีดแบบ ดูเดี๋ยว แต่ว่ามันเล็งยิงยากนะปืนนี้ต้องพลิกขอบยิงแล้วพลิกขอบ มา มันจะไม่ค่อยดีดมากเท่าไหร่ แต่ถ้ายิงธรรมดา เดี๋ยวเราลองดีกว่าว่ายิงธรรมดา มันจะขึ้นสูงถึงไหนสิบห้านัด ถึงนู่นนะ นะ มาลองปืนอื่นมา ปืนนี้ ดีดไม่มากครับผมไม่ถือว่าถ้าเราคุมปืนไม่ดีดเลยนะ เออ ถ้าเราคุมปืนนี่ไม่ดีดเลยนะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมยิงให้ดูตรงนี้นะ
หน้าหม้อ เพื่อรอดิ้น
ว่า ไม่ดีดมากนะครับผมก็
ไอ้บูมหน้าหม้อเพื่อรอกูโก้ตาย
ผมดึงค่อยๆดึงเมาส์ลงเรื่อยๆนะ ค่อยๆดึงลงไม่ได้แบบดึงลงกระชากลงแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองปืนนี้กันละ
หน้าหม้อเพื่อรอสามสี่
ไม่ดีดนะครับแล้วแถมตรงด้วย เงียบด้วย สุดยอด อืมไม่ดีดเลย ไม่มีความดีดเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยหน้าหม้อ หน้าหม้อไปรอแถม
ไม่มีความดีดเลย
หน้าหม้อไปรอกูโก้จ่าย
ไม่มีความดีดเลยครับผม ไม่มีเลย
รู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นส่องกระจกเที่ยอะไรแม่งเลย
ในนี้ดีด
กูโก้จ่ายแบบไพ่แดงอย่างไร ที่
ก็ อย่างที่บอกไปว่าตามผมมา แคป แคปรูปลงกลุ่ม
ปีจ๋า
แล้วบอกว่า ตาม MY DEVIL มาก๊อปชื่อช่องผมแล้วก็บอกว่าตามมา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ว่ามันลิงก์ไหน ทิ้งไว้ใต้คลิปครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผมถ้าชอบก็ ฝากกดติดตามด้วยก็ ถ้ามีอะไรอัปเดตหรือว่า เซิร์ฟ อัปเดตแจกของหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเผื่อจะมีกิจกรรมนะ อาจจะเร็วๆนี้อาจจะมีกิจกรรมก็ได้เพราะว่าเซิร์ฟก็
เรียงไอ้สัตว์
เปิดมาได้สักพักละเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย